คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิป เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นและแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะอ่ะ ตามต่อนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็จะมาสรุปให้นะคะรวมฝันด้วยเนาะ อ่ะเงียบไป อ่ะ จะมาอะไรละเอตรี <laughs> จะมาแวบๆ <laughs> จะมาเล่าความฝันเมื่อคืนวันพระ ไม่รู้ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลด้วยไหม อันนี้หวยลาวนะคะหวยลาวสรุปหวยลาวนะคะแต่ว่าจะมาเล่าฝันด้วยเนาะ อ่ะ ยังไม่เล่าดีกว่าเนาะ เล่าดีไหม ยังไม่เล่าก็ได้วันนี้มาจับ4ตัว วันนี้มาจับ4ตัวในตารางด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ จะเอายังไงดีเนาะโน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  เรามาจับเพิ่มนะคะท่านผู้ชมค่ะมาจับเพิ่มเนาะ ไม่จับเพิ่มดีกว่ามาจับ4ตัวดีกว่าเนาะชอบ4ตัว อ่ะ ชอบเบิ้ลก็ต้องจับเบิ้ลสิ เอา3ใส่ ยาวเลยค่ะท่านผู้ชม มีกันมา อันนี้จะในตารางจับนะคะเผื่อมานะคะท่านผู้ชม ใครชอบก็ตามนะ ไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ อ่ะ เราก็ไม่รู้ล้านเปอร์เซ็นต์นะว่าจะออกตัวไหนเนาะ แต่เรามาจับ4ตัวให้ เดี๋ยวเราไปดู4ตัวย้อนหลังเราซิมันเข้าไหม หรือว่าเราไม่ได้จับให้คะ เอาหมุนอุยปุยเจ้าเฮ็ดจังได๋เร เอาเราไม่ได้จับ4ตัว เราจับ8 6 6 9 6 6คือเลข3ตัวของแอดเรชอบออกย้อนหลังไงฮะท่านผู้ชมคะ เห็นไหมงวดก่อนที่เราให้ที่เราเจาะให้ใช่ไหม เห็นไหม งวดก่อนที่เจาะให้3 3 4 5ใช่ไหม4 2 4 5แต่ออก7 6ใช่ไหมพอออก7 6แล้วใช่ไหม แล้วอีกงวดต่อมา ถึงมาออกไงฮะพอเลขชนอย่างนี้ชนแบบนี้นะฮะแล้วเราก็เจาะเน้นให้อะไร6 6กับ7 7ใช่ไหมงวดก่อนเราเจาะเบิ้ลให้ใช่ไหมเบิ้ลน่าจะมา แล้ว เราก็จะมาเจาะเน้น ของงวดก่อน มางวดนี้แต่ไม่ใช่ไม่ระวังนะระวังหน่อย แล้วแต่บุญวาสนานะคะท่านผู้ชมค่ะบางท่านดูใช่ไหมเลขเด่นเลขรองดูแอดเลให้4 4 5 5 6 6 2 4 4 2 5 5กันมา2ตัวกันก็ว่าได้นะ2 4 2 5บางคนนะคะ ชุดเดียวอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็ ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะแล้วแต่บุญด้วยนะคะบุญวาสนาด้วยนะคะท่านผู้ชมขานะ วันนี้ก็มาบอกเล่าว่ากล่าวชุด4ตัวเอ้ามาเพิ่มเติมไม่เยอะเลยเนาะ ก็ จะว่าไง ค่ะท่านผู้ชมขาเนาะ ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ อ่ะ แล้วแต่ บุญวาสนาแล้วแต่ดวงเราด้วย เอ้า คือว่าสิเราความฝัน ยังไม่เล่าดีกว่า อันนี้ชุด4ตัวเนาะ มาฟันชุด4ตัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะลงเป็นคลิปสั้นๆให้นะคะ จะได้ไม่ดูยาวเนาะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ ใครมาติดตามเนาะ